สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดเพชรบุรี ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายธรรมนูญ ศรีวันธนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธาน
งานของไทยกสร
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี จัดประชุมสำนักงาน ครั้งที่ ห้า ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี ตำบลบ้านหม้อ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี
ยืนยงกสรมั่นคง
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ตรวจเหตุเพลิงไหม้ อาคารสำนักงานโครงการบูเลอวาร์ดทัสคานี ชะอำหัวหิน ชุมชนบ้านบ่อแขม อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ทั้งนี้ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต สาเหตุเบื้องต้นเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร พนักงานตรวจความปลอดภัยได้มีหนังสือเชิญนายจ้างมาพบเพื่อให้ข้อเท็จจริง
งานเราสมัครสมาน
นางสาวปรียานันท์ ลิขิตสาร ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี เพื่อตรวจติดตามการดำเนินงานตามแผน ผลการปฏิบัติงาน ผลการเบิกจ่ายงบประมาณของหน่วยงาน ปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมด่านตรวจประมงเพชรบุรี อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เพื่อรับฟังบรรยายสรุปสภาพการทำงาน ปัญหาอุปสรรค และได้เสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาการปฏิบัติงาน และวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลประจำกระทรวงแรงงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเพชรบุรี อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายร้อยเอกสมจิต กำเสือ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวคณิษฐา ดำรงชยานุกุล นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ลูกจ้าง นายจ้าง ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และความรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงาน ในโครงการอบรมมาตรฐานอาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าวระดับจังหวัด ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านกล้วย ตำบลบางเค็ม อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี